สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครูบาอาจารย์ที่เคารพรุทธนะมีเรื่องเล่าวันนี้ก็ มีพระมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ส่องได้พิจารณานะครับ วันนี้มี หลายชิ้นเลยนะครับ มี สมเด็จวัดเกตชโยนะครับ สมเด็จวัดเกตชโยครับเดี๋ยวผมจะส่องเปิดให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ อ่านี่เป็นพระผงน้ำมันหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวยโคสิตาราม เป็นเหรียญเหรียญมีสองเหรียญนะครับ มีเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ ปีหนึ่งสองนะครับ แล้วก็เหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อแช่ม วัดตากล้องนะครับ เป็นเหรียญ ที่ คนแสวงหานะครับ เพราะเขาบอกว่าสายเหนียว นะครับนางทับปืนนี่ตะกรุดลูกปืน ตะกรุดลูกปืนหลวงพ่อแพ้วปวโรนะครับเป็นตะกรุดลูกปืนจุดสองสองนะครับ เนี่ยฮะเขย่าดังกุกกักกุกกักเนี่ยฮะเป็นเพื่อนพี่เดี๋ยวผมจะ เปิดให้เพื่อนๆพี่ดูนะครับว่ามี ว่าเป็นแบบไหนนะครับเนี่ย ตะกรุดลูกปืนหลวงพ่อแพ้วนะฮะก็เป็นเนี่ยครับเก่าๆอย่างเงี้ยมีความเก่าแล้วก็มี เหมือนตอกรอยตอกตรงนี้นะครับเป็นลูกปืนจุดสองสองนะครับถ้า เพื่อนๆพี่ๆที่เล่นเครื่องรางนะครับก็ เดี๋ยวผมขยายให้ดูชัดๆนะฮะ นี่นะฮะ เนี่ยครับจะมีเหมือนตัวหนังสืออยู่ตรงนี้ครับปืนจุดสองสองจะมีตัว F ตัว C ครับแล้วก็มีรอยรอยเหมือนตอกตรงนี้ฮะเนี่ย เนี่ยยุคยุคเก่าๆเลยนะของหลวงพ่อแพ้วปวโรนะฮะนะ ขยายไปให้ดูนะฮะเนี่ย ความเก่านะนี่ฮะรอยตอกตรงนี้นี่ตัว T เนี่ยครับเพื่อนพี่ ดู ตะกรุดลูกปืนเสร็จแล้วนะตะกรุดลูกปืนก็เป็น เครื่องรางชนิดหนึ่งครับ ทางด้านสายเหนียวนะครับ วันนี้มีสายเหนียวอยู่มีเหรียญหาดูเหรียญ ดูเหรียญก่อนเลยครับ พยายามขยายให้ให้ดูชัดๆนะครับ ขยายไม่สั่น โอ้โหนี่ครับ ความเก่านะเห็นไหมครับเนี่ยขึ้นสนิมขึ้นเขียวนะครับเห็นไหม เนี่ยผ่านการใช้พระที่ผ่านการใช้เห็นไหม เนี่ยข้างนี้ไม่มีหูนะครับ เนี่ยหลวงพ่อจะนั่งทับปืนจุดพิเศษที่ดูนะครับตรงปลายปืนนะครับจะไม่เป็นตุ่มจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมครับตรงปลายปืนนะครับเห็นไหมตรงเล็งศูนย์เนี่ยจะเป็น จะเป็นเดี๋ยวนะผมขยายให้ดู เดี๋ยวนะขยายให้ดูรุ่นเก่าเขาจะดูตรงปลายปืน เห็นไหมตรงปลายปืนจะมันจะไม่ใช่เป็นตุ่มอ่ะจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยม ผมก็พยายามโฟกัสให้เพื่อนๆนะครับเป็น เหมือนหนุมานนะครับหนุมาน แล้วก็ตรงนี้ รอยเจาะจะปิ้นนะฮะเห็นไหม สภาพเก่านะครับ เดี๋ยวตรงนี้ดูนะฮะดูตรงนี้ ดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่จะมีจุดจ่ายเงินนะครับ ชั้นนี้อ่าเนี่ยขีดเนี้ยเห็นไหมครับที่ผมชี้เนี่ยมันจะมี สองใกล้ๆนะฮะ ผมมือยังไม่นิ่งเลยฮะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยวขยาย เนี่ยครับมันจะมีขีดอยู่ตรงนี้เพื่อนๆพี่เนี่ยขีดตรงนี้ เนี่ยขีดตรงนี้เลยจะมีหนึ่งขีดเนี่ยครับเรียกว่าจุดจ่ายตังค์ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยเหรียญแท้ดูง่ายครับเหรียญนี้ เพื่อนพี่ดูนะครับ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนั่งทับปืนเนี่ยโอ้โหสมัยก่อนเนี่ยผมเด็กๆเห็น พระอาจารย์ของผมเนี่ย ไว้ติดตัวเลยนะฮะ ผมก็เลยอยากได้บ้างนะครับเนี่ย มีความคิดในใจอยากได้บ้าง ปิ้นๆนะฮะเหรียญเนี่ยครับลักษณะเหมือนเหรียญเหมือนพัดยศนะครับเหมือนพัดยศพระครูอะไรประมาณนี้ครับจะเป็น พัดยศสมัยก่อนเวลาเขาพระราชทานมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับ หายากอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ส่วนมากจะสึกนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่คนจะพก เป็นทหารเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะพกติดตัวจนสึกหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นนี้เป็น อ่าเนี่ยผงน้ำมันหลวงพ่อกวย เป็นพระผงสุพรรณเห็นไหมครับเนี่ย ดูนะจะมีลายมือข้างหลังเห็นไหมครับเพื่อนๆพี่เนี่ย พระผงหลวงพ่อกวยนี่ดูง่ายนะเนี่ย เนี่ยข้างในมองไปข้างในก็จะเหมือนมีมวลสาร ถ้าใสๆเลยไม่ใช่นะครับเพื่อนๆพี่ คือพระผงน้ำมันก็มีการทำเยอะนะแต่ว่าพระ พิมพ์นี้นะครับก็ สร้างน่าจะมีจำนวนพอสมควรแต่ว่าก็หาดูยากครับ ทั่วไปก็หาดูยากนะครับเห็นไหมครับมีขอบปิ้นๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ มีมวลสารมีเนื้อหาที่ค่อนข้างจะ ชัดเจนนะเดี๋ยวขยายดูใกล้ๆเลย นี่ครับเพื่อนๆพี่นี่นี่นี่ ขยายดูนะ พยายามโฟกหาโฟกัสนะฮะ นี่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 โฟกัส นะครับมีหน้ามีตามีจมูกมีปากมีความคม แล้วมองไปข้างในมีขาวๆมีลายมือนะครับเป็นไปเจอเนี่ยซื้อได้ง่ายเลยครับ ผมไม่ได้เขียนอะไรบอกเลยนะครับ อ่ะ ดูองค์นี้เสร็จนะครับเดี๋ยวดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่ง เนี่ยได้มาวันนี้เลยนะครับเนี่ยให้เพื่อนพี่ดู นี่นะครับ แต่จริงๆเหรียญหลวงพ่อแช่มได้มาหลายวันแล้วครับได้มาหลายวันแล้วแต่ว่า เอามารวมให้ดูวันนี้แต่ชุดที่ได้วันนี้ก็ประมาณสี่องค์ฮะ นี่ ก็ เราชอบเช่าบูชานะฮะว่า นี่คือเหรียญที่ดูง่ายอีกเหรียญหนึ่งปีหนึ่งสองเป็นเหรียญขวัญถุง หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะครับจะไม่แพงมากแต่ว่าก็เป็นที่นิยมนะครับหลวงพ่อมุ้ยท่านมีพุทธ มีเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็มีพุทธคุณนะเห็นไหมฮะ ด้านหลังนี่เป็นถุงเงินถุงทองแล้วมีปิดตามหาลาภอยู่ที่ ที่ถุงเงินถุงทองซึ่งเขียนว่า เหรียญขวัญถุงมหาเศรษฐีนะครับเห็นไหมฮะ บางท่านว่าหลวงพ่อมุ้ยจะเป็นสายเหนียวจริงๆเนี่ยเหรียญนี้ถือเป็นเหรียญที่เป็นทางด้านโชคลาภเลยนะครับเห็นไหมฮะนี่นี่เพื่อนพี่ดูเนี่ย นี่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  นี่พระสังกัจจาย เออพระพระปิตานะปิตามหาลาภเห็นไหมนี่ แล้วก็เขียนว่าเก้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 าเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนนะเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าฮะ นี่เป็นเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมตัดก็เป็นตัดขาดครึ่งนะเป็นพี่ ตัดแบบยุคสมัยปีประมาณปีสองพันห้าร้อยมาสองพันห้าร้อย ปีสองพันห้าร้อยสิบสองก็ตัดขาดแบบนี้ครับ เนี่ยดูไม่ยากฮะ เหรียญ เนี่ยหน้าหลวงปู่ชัดๆคมๆอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยเหมือนมีซ้อนๆตรงนี้นะครับตรงขาก็จะมีซ้อนๆคมมากครับหลวงปู่เป็นหลวงปู่แล้วเหมือนมีชีวิตเลยนะฮะเนี่ย หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับหลวงท่านเรียกหลวงปู่มุ้ย มาเดี๋ยวมาดู ไฮไลท์วันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาขยายดูสมเด็จวัดเกศโยนะ องค์นี้นะครับ ดูเผินๆก็ ธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ว่า มีสิ่งที่มหัศจรรย์อยู่นะครับ คือเพื่อนๆดูตรงนี้นะฮะ ในองค์พระเนี่ยจะมีคราบแบบนี้ครับ คราบหนาๆนะครับซึ่ง มีมีจุดที่หลุดไปบ้างครับแต่เป็นคราบนะครับคราบเหมือนพระฝังอยู่ในกรุนะครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับนี่พิมพ์ทรงที่สวยงามอีกพิมพ์หนึ่งครับ พระวัดเกศโยก็จะมี กรอบ กระจกแบบนี้นะฮะเห็นไหมเนี่ยครับกรอบกระจก ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆเป็นลักษณะเอกลักษณ์นะเนี่ยดู โหดูข้างหลังมีรอยอะไรนะเป็นรูเป็นหลุมลงไปเลยนะเพื่อนๆพี่เนี่ย หลุมลงไปเนี่ยหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าโอ้ยเยอะหลายหลุมเลยนะครับเนี่ย เหมือนถูกกัดกร่อนนะครับเพื่อนๆพี่แล้วก็มีคราบนะครับ เนี่ยคราบของ ความเก่าคราบของ กรุนะครับเพื่อนๆพี่เห็นไหม พระองค์นี้นะครับผมสันนิษฐานของผมเองเลยนะครับว่า เป็นพระที่ถูกฝังกรุที่บางขุนพรหมนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆพี่เมื่อถูกขุดกรุมาก็จะมีคราบกรุติดเนี่ย ใบหูยาวนะประบ่าเลยนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ เนี่ยครับ เป็นเจ็ดชั้นนิยมนะครับ หูประบ่านะครับเพื่อนๆพี่เห็นไหมครับ เนี่ยฐานพิมพ์ทรงนี่สวยงามมากอะเนี่ย ฐานพิมพ์ทรงทุกอย่างสวยงามพิเศษหมดเลยมีมวลสาร บางจุดเห็นเป็นเนื้อเป็นเนื้อ เหมือนมีแร่มีอะไรอยู่ข้างในมีมวลสารฝังข้างในนะเนี่ย เนี่ยเนื้อผงสีขาว เนี่ยครับฝังข้างในแบบนี้ฮะเพื่อนๆพี่ เดี๋ยวผมพยายามขยายให้เพื่อนๆพี่ๆดูไกลๆนะเห็นไหม เนี่ยดูดูเนื้อใกล้ๆเลยเห็นไหมเนี่ยหลุม แล้วก็มวลสารที่ฝังอยู่ข้างในเห็นไหมนี่ จุดต่างๆการหลุดไปเนื้อนี่นุ่มเลยนะครับเพื่อนๆพี่ตรงนี้ เนี่ยขยาย ให้ดูแต่ละจุดมีเหมือน มวลสารอยู่ข้างในดูข้างหลังเนี่ยเก่าจริงๆฮะ เนี่ยครับดูข้างหน้าเมื่อกี้ก็ดูธรรมดานะครับ นี่ครับใบหูนี่ยาวประบ่าเลยนะครับเพื่อนๆพี่ นี่ผมเป็นสันนิษฐานนะครับผมสันนิษฐานนะครับ ผิดถูกไม่รู้นะครับแต่ว่า สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพระที่นำมาฝังกรุในบางขุนพรหมนะฮะ เนี่ยครับเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆพี่ดูเนี่ยฮะ เนี่ยดู ก็เขาก็แต่งมาก่อนแล้วเหมือนแต่งพิมพ์มาแล้วนะครับแต่งให้เรียบมาแล้วแล้วก็มีคราบกรุเกาะทับอีกทีหนึ่งนะฮะเนี่ย เนี่ยครับเพื่อนๆพี่ซึ่ง ผมไม่ค่อยได้เจอครับพระที่เป็น วัดเกตชโยนะครับวัดเกต ที่มี คราบกรุแบบนี้นะฮะเห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆพี่ เนี่ยขยายดูใกล้ๆเลยเห็นไหมฮะเนี่ย ดูฮะนี่ดูข้างหลังจบเลยนะฮะเนี่ย เนี่ยเนี่ยดูเนื้อการแตกลายงาแตกเนื้อลาน มีครบเลยนะครับตรงนี้นะเห็นไหมครับนี่ตรงนี้ เหมือนฟันนะครับเหมือนฟัน เนี่ยตัวนี้แยกแยกเห็นชัดเลยนะครับเนี่ยเสียนกลมๆแล้วก็เสียนนะฮะ แยกเห็นชัดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นยอดเกศก็เหมือนปลีนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยใบหูเฟี้ยวเลยนะครับ เนี่ยครับเอาให้เพื่อนๆพี่ได้ส่องได้พิจารณาครับผม เนี่ยครับสวยงามจริงๆครับ